ส่วนที่ต่างจังหวัดนั้นนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อระลึกถึงพระคุณของคุณครูอย่างในพื้นที่ภาคใต้อาจจะมีข่าวคราวเนาะ
ครับ
เรื่องของคุณครูได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะคะจังหวัดยะลาค่ะก็มีการทำบุญตักบาตรในวันครู และอุทิศส่วนกุศลให้กับครูผู้ล่วงลับจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมกับจัดพิธีละหมาดฮายัตขอพรค่ะ โดยที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลานะคะก็ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต1ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 21 รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันครู และอุทิศส่วนกุศลแด่ครูผู้มีพระคุณ รวมถึงครูที่เสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 46 คน โดยมีข้าราชการครูอาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดยะลา พร้อมใจกันมาร่วมพิธีในวันนี้ นอกจากจัดพิธีทำบุญทางศาสนาพุทธแล้ว ยังมีการจัดพิธีละหมาดฮายัตทางศาสนาอิสลาม เพื่อขอพรให้กับเพื่อนครูทุกคน ตลอดจนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เกิดความสงบสันติสุข
มาดูโพลกันบ้างนะ